ตะเพียนตัวมังเลยครับเดี๋ยวดูครับจะได้ไหม อือหือ โฉบอยู่ใต้น้ำ นั่นแน่ยังอยู่ตัวมันเริ่ม ยังอยู่ครับยังอยู่ ไหมเนี่ย หย่อนไม่ถึงนี่ครับลมพัด ลมพัดเข้า ไม่เสี่ยงดีว่าไปข้างนอกดีว่า โดนโดนแล้วโดนแล้วครับ โดนแล้วตะเพียน โดนแล้วโดนแล้วครับ หนึ่งปุ๊บกินปั๊บได้ตัวไหมเนี่ย สวะ ผักตบเพียบ สาวขึ้นมา อย่าดิ้นนะจ๊ะอย่าดิ้น อย่าดิ้นนะจ๊ะเรียบร้อยเป็นของเราครับ ตะเพียนตัวสวยเรียบร้อย ตัวนี้พอต้ม นี่ครับเต็มฝ่ามือ พอต้มยำตัวนี้ โอเคครับตัวเดียวเลิกเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง TT Fishing นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตัวเดียวเลิกเลย พอต้มยำครับ